นะครับเอาละครับ ปลาบ้างโป๊ดโถ
เป็นไงครับ เป็นไงพี่น้อง
น้องครับ <laughs> คุ้มป่าสามคนนะครับพ่อแม่ลูกนะครับพี่น้อง อืมครับพี่น้อง ส่วนนะเพื่อนเพิ่น เพิ่น ตายางอย่างเดียวนะครับนี่ โอ้นะครับ สุดยอดสุดยอด ว้ายหลุด โอ้ย แต่ใครส่งเนาะมันนึงหันเนาะบ่ได้ส่งอีหลีมันนึงหัน โอ้ยเนาะ โอ้ยมันนึงเนาะ อุ้ยปลาคอปลาคอปลาคอ นี่ก็บกัดอย่างวะ
น้ำสองทีอะไรนี่มัน
ปลาคอเห็นหอดตูไหม โอ้เงือดไหล ฮะ
มันกัดสองเลยนี่ เดี๋ยวมันตีแค่รอบนี้ละ
อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าโอ้ยครับ เอาละครับ
เอาละครับวันนี้
เอาละครับเอาละครับ
เอาละครับ
ป่าเขาครับป่าเขาเราที่ เอาละครับ
เอาละครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาละครับพี่น้อง
ครับตอนนี้บอกแล้วมึงจะรอกับหนู
โอ้ยนะครับพี่น้อง
เออกูแล้ว
เอาละครับ
มึงตาย
พี่น้องครับพี่น้อง โอ้นะครับพี่น้อง
ยกไม่ได้ครับขั้นหัก
ชะโด
ง่ายเกิน
ระวังระวังระวังครับใจเย็น ระวังระวังโป๊ดโถ
เห็นไหมครับ
ชะโด
เห็นไหมพี่น้อง ผมบอกแล้วว่าที่โดนผม
แม่ไปจับ
เดี๋ยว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 
หยุดหยุดลูกชะโด
มึงกินยังนี่ กบ
กบนะครับ
โอ้โถ
ได้หรอบ่อุ้มดูอุ้มอุ้มท้ายอะ
นะครับพี่น้อง ของแท้ครับพี่น้องของแท้
ไอเกียรติหันหน้ามาด้วยเกียรติ
ปลาเขาเราเท่
เยี่ยมวะ
โอ้นะครับ อันนี้ครับเจ้าของป่าครับพี่น้อง เนี่ยครับโอ้ยนะครับเสี้ยนหยง <laughs> มันกัดหลายเทื่อแล้วนะครับพี่น้อง
สวบแล้วสวบอีก
โอ้โหนะครับ
ไม่เท่าบ้าง
โอ้สุดยอดสุดยอด
เบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง
มึงพี่น้องครับ <laughs> คุ้มป่าสามคนนะครับพ่อแม่ลูกนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่คักหลาย
โอ้ยเอาสู้กันพี่น้อง จะจังไงดีเอา
โอ้ยพี่น้อง มัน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 
ยังไงกินเยอะได้ครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด มันกัดอีกแล้วนะครับพี่น้องนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอยู่อีกก็ครับคู่กันครับคู่กัน
โอ้ โอ้กู ปะเบียดปะเบียด
มาแบบบ่มีเป็นอันคักครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนขอลากันเพียงสำนีครับ
ครับ
ซากออกมาครับออกมาจักเทีย ใส่เบิ้งนู่ตาบอดด้วยป่า
เบิ่งกันดูครับเบิ่งกันดูบอดสีคือบอดอย่างไรวันนี้
โอ้สุดยอดครับครบ
ครับ
ครบอย่างครับครบอย่าง
ครบอย่างครบอย่างอ๋อไงเกือบทำตัวคนครับ
สวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับตัวใหญ่นะครับนะ อ้วนนะครับ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ นั่นครับลงไปก็กินได้เห็นบ่นะ มาครับโอ้ใหญ่ครับพี่น้องนี่เหลืองเลยครับ เหลืองอลามงามตาเลยเนี่ย